วันนี้มาแนะนำโครงการ 35/70 ของธอส.นะครับ ก็เป็นโครงการที่แบบช่วยเหลือผู้ประกอบการรายเล็กๆนะครับ สร้างบ้านขายรายเล็กๆ ไม่เกิน 8 หลัง 9 หลังประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ มันคล้ายๆบ้านสั่งสร้างนะ เหมาะสำหรับคนมีที่ดินนะครับ อยากจะพัฒนาโครงการแต่ไม่มีทุนนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะเล่าเบื้องต้นให้ฟังนะครับ คือโครงการ 35/70 นะครับ ก็คือ ทำคล้ายๆบ้านสั่งสร้างนะครับ ก็คือหาลูกค้ามากู้บนที่ดินของเราเองนะครับ แล้วก็ปลูกสร้างใช้เงินกู้ของธนาคารนะครับ ใช้เงินกู้ก็คือใช้ลูกค้ากู้ตั้งแต่แรกเลย คล้ายๆกับบ้านสั่งสร้าง แต่ข้อดีมันก็คือราคาประเมินมันได้เยอะกว่าบ้านสั่งสร้างนะครับ คือราคาประเมินบ้านเนี่ยนะครับ มันได้แบบเท่าๆกับบ้านสร้างเสร็จแล้วเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะรู้อยู่ว่าบ้านสั่งสร้างเนี่ยมันจะได้ราคาประเมินน้อยกว่าบ้านสร้างเสร็จแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณแบบ 10-20% อะไรประมาณนี้น้อยกว่านะครับ ส่วนต่างมาประมาณ 2-3 แสน 4 แสนเลยประมาณนี้แต่ว่าโครงการนี้คล้ายๆบ้านสั่งสร้างนะครับ แต่ว่าราคาประเมินได้เยอะนะครับ ได้เท่ากับบ้านสร้างเสร็จแล้วเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่า เขาก็มีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขของเขาเนี่ยก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเบื้องต้นก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ต้องมีถนนคอนกรีตนะครับ ต้องมีถนนคอนกรีตก่อนนะครับ ต้องมีท่อระบายน้ำนะครับ สาธารณูปโภค ต้องมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ต้องมีน้ำประปาแล้วนะครับ ก็คือน้ำบาดาลก็ได้นะ หรือน้ำประปาส่วนภูมิภาคก็ได้นะครับ ต้องมีสาธารณูปโภคแล้วนะครับ ถึงจะกู้ได้นะ ถ้าบ้านสั่งสร้างปกติเนี่ยไม่ต้องมีถนนก็ได้นะกู้ได้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่เนี้ยต้องมีสาธารณูปโภคครบแล้วนะครับ ถึงจะทำเรื่องกู้ได้ ก็คือให้ลูกค้ากู้ตั้งแต่แรกเลยนะครับธนาคารเนี่ยจะให้งวดแรกมานะครับ ก็คือ 35% แต่ว่า บ้านต้องเสร็จ 35% แล้วนะ อย่างเช่นประมาณโครงสร้างนะครับ ธนาคารจะอนุมัติมาให้ 35% พร้อมกับค่าที่ดิน นะครับ พร้อมกับค่าที่ดินนะ ให้ตัวบ้าน 35% แล้วก็ค่าที่ดินนะครับ ในงวดแรกนะ งวดที่มีวันโอนให้ลูกค้าแล้วก็จำนองกับธนาคารนะครับ แล้วก็งวดที่2เนี่ยได้ 70% นะครับ ตัวบ้านต้องเสร็จ 70% เหมือนกันนะครับ ตัวบ้านเสร็จประมาณ 70% นะครับ ก็เรียกประเมินมาประเมินแล้วก็ ออกตังค่างวดกันมานะครับ แล้วก็งวดที่3เนี่ยให้เต็มเลย 100% ที่เหลือให้หมดเลยนะครับ ก็คือบ้านต้องเสร็จ 100% แล้ว นะครับ ก็ให้อีก 100% นะครับ มันดีสำหรับแบบว่าเราไม่มีเงินก้อนมาหมุนสร้างบ้านอ่ะ เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ส่วนแบ่งแยกในนามเดิมก็ทำได้นะครับ แบ่งแยกในนามเดิมอ่ะก็ทำได้ โจทย์ของเขาก็คือ ก่อนที่จะกู้เนี่ยเราต้องโอนโฉนดมาเป็นชื่อเราก่อนนะครับ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของโครงการนะครับ ก่อนจะกู้สินเชื่อเนี่ยเราต้องโอนโฉนดเป็นชื่อเราก่อน แล้วก็พาลูกค้าไปยื่นกู้สินเชื่อ ถ้าเป็นในกรณีแบ่งแยกนามเดิมนะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ดินเราเราก็ต้องทำถนนทำท่อระบายน้ำทำไฟฟ้าทำน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ ถมดินอะไรเรียบร้อย แล้วก็แบ่งล็อกให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หาลูกค้ามากู้ให้ได้อะไรเงี้ยนะครับ กู้ได้ปุ๊บก็สร้างไปแล้วประมาณ 35% ถึงจะอนุมัติเงินนะ ถึงจะอนุมัติเงินออกมา แต่ในเรื่องยื่นกู้เนี่ยเรายื่นกู้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอนุมัติเงินเนี่ยเขาต้องให้บ้านเสร็จประมาณ 35% ก่อน ถึงจะอนุมัติเงินรวดแรกมาให้นะครับ พร้อมกับค่าที่ดินด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โอเคนะ โอเคเลยนะครับ มาแนะนำให้ฟัง ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ โครงการ 35/70 ของธ.ส.หรือไม่สอบถามทางธนาคารธ.ส.ใกล้บ้านเราก็ได้นะครับ ว่าเงื่อนไขอะไรลึกๆเป็นยังไงนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นนะ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะสร้างบ้านขายแบบจริงๆจังๆนะครับ มีคอร์สฟรีมาให้นะครับ ถ้าใครสนใจเรียนเนี่ยทักไลน์มาได้เลยนะครับ ผมจะสอนทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ สอนแบบไลฟ์สดนะ ในกลุ่มปิดนะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มพอวันอาทิตย์เนี่ยก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ เข้าไปเรียนตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ